สตาร์ทเครื่อง
ครับสวัสดีครับจากช่องชัช ชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ่าคุณพ่อฝากมาขายนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องชัช ชัยภูมินะครับนิสสันบิ๊กเอ็มที่บอกไปอ่าวันนั้นนะครับก็ สี่หมื่นสองพัน จบที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับขายไปแล้วนะครับ อันนี้มาใหม่นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยกริบเลยนะครับ ครับคันนี้ก็เป็น Mitsubishi อ่า Forta หรือ Forte นี่นะครับคันนี้ประมาณ สี่สิบ ปีแล้วประมาณเขาเรียกว่ารุ่นเฉินหลงนะรุ่นเฉินหลง เก็บสภาพมาหมดแล้วนะครับ ภายในเบาะอะไรเก็บมาหมดแล้วนะครับ ก็สภาพโอเคนะภาษีไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวท่านไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ สำหรับคันนี้ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน
สตาร์ทเครื่อง
แต่ก่อนเถ้าแก่เก่าก็ใช้รุ่นนี้โอ้โหวิ่งดีมากเลยครับ เบาะสวยงามเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เดินเรียบปกตินะครับ หม้อน้ำก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็อยู่ครบนะครับ ครับก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่ารถเก็บสภาพมาแล้วนะครับ รถได้นิดหน่อยนะครับคันนี้ขายอยู่อ่ะสี่หมื่นห้านะครับสี่หมื่นห้าต่อรองได้นิดหน่อย เพราะว่ามันก็อยู่ที่ตามสภาพนะครับ ใครสนใจก็ โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด นะครับ ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ทักมาโทรมาครับ